สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาเจอกับชมพู เยาวชนจิตอาสาเติมยิ้มปันสุขค่ะ วันนี้ชมพูอยู่ที่ห้วยขาแข้งคันทรีโฮมรีสอร์ทเต้นเต้นวันนี้นะคะทุกคนชมพูจะพาทุกคนมาดูการใช้ชีวิตแบบ slow life ภายในห้วยขาแข้งคันทรีโฮมรีสอร์ทจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลย สวนมอน อันนี้สวนมอน เชิงเอยเอานั่นนางมานางสาวไทย <laughs> ลืมไปอันนั้นมันนางสาวไทยอะนะ มาดูสีแดงกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เปรี้ยว เปรี้ยวแต่ว่าแบบรับรู้ถึงความหม่อนจริงเลยค่ะแบบเปรี้ยวแบบจิ๊ดจ๊าดอะอร่อย เปรี้ยวแบบอร่อย
Okay.
อันนี้ออกม่วงๆสุกแล้ว อันนี้หวานอมเปรี้ยวคือเลิศมากจ้าแม่ นี่สีม่วง นี่นะคะทุกคนสีม่วง ทีมงาน สีม่วงคือหวาน อร่อยมากเลิศน่ารักจังลูกรีบโตไวๆนะลูกนะ เขาบอกว่าเลี้ยงส้มโอต้องเลี้ยงด้วยความรักค่ะทุกคน มันจะได้หวานและอร่อย อากาศที่นี่ดีมาก พื้นที่ก็กว้างมากค่ะทุกคน และได้ข่าวว่าที่นี่เขาจะมีงานประจำปี พระโพธิสัตว์กวนอิม ที่สถานปฏิบัติธรรมห้วยขาแข้งคันทรีโฮมรีสอร์ทด้วยค่ะทุกคน ขอเชิญทุกท่านไปดูกันเลยค่ะ
ก็ขอให้บารมีขององค์เทพธิดาฟ้าดินทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน องค์มักเซียนฮ่องเต้พระมารดาแห่งสวรรค์และพระบุตรทั้งเก้า ขอบารมีของพระองค์โปรดประทานพรให้พวกเรา ที่ร่วมแรงร่วมใจในการมาเคารพบูชาและถวายเครื่องสักการะอันดีนี้
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มารับของในครั้งนี้
ก็ดีใจค่ะ
โอ้ยปลาบปลื้มขนลุกหมด
โอ้ยขนลุกด้วยเหรอคะ
เนี่ยค่ะขนลุกด้วยค่ะ ดีใจไม่เคยมีใครให้อะไรฟรี
แล้ววันนี้อยากจะพูดอะไรถึงคนที่ร่วมจัดงานครั้งนี้บ้างคะเดี๋ยวเริ่มจากคุณพี่คนแรก
ก็ขอบคุณนะคะที่มาแจกคนเดือดร้อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะแล้วคุณป้าคะ
ก็ดีใจมากค่ะ ขอให้รวยแบบไม่เว้นยะมันยังนะคะ
ค่ะ
รวยไม่มีคำว่าสิ้นสุด
ชมพู่มาลูกเออ
รวยเยอะๆขอบคุณค่ะมามี่ก็เป็นม่ายสามีตายค่ะ
<laughs> โหเลย อ๋อ
อายุหกสิบแปดปี ไม่มีใครเลี้ยงเลี้ยงตัวเองค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆค่ะก็รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมงานวันนี้
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
มันก็ดีใจมาก
อ๋อค่ะแล้วก็อยากฝากอะไรถึงคนที่จัดงานบ้างคะคุณป้า
ขอขอบคุณมากค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้ร่วมบริจาคครั้งนี้อะค่ะ
ก็รู้สึกอบอุ่น แล้วก็แบบว่าเห็นชาวบ้านดูเป็นระเบียบดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆแทนชาวบ้านด้วยนะคะรู้สึกแบบชาวบ้านเมื่อกี้เขาดีใจมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะ เดี๋ยวปีหน้ามาใหม่
ค่ะ เออโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ <laughs> ทุกคนคะนี่ก็คือผลิตภัณฑ์แปรรูปนะคะ มีหลากหลายชนิดมากเลยค่ะ ทั้งกล้วยตาก แล้วก็มีแยมมัดเบอรี่ แยมมะม่วง แล้วก็ มี อะไรเนี่ย <laughs> เออเป็นมะม่วงตากนะคะ คือของเขาดีมาก เมื่อกี้ชิมอร่อยมากจริงๆ เป็นสวนเกษตรอินทรีย์ที่ปลอดสารพิษ อร่อย สวนเกษตรอินทรีย์ห้วยขาแข้งคันทรีโฮมรีสอร์ทเลิศจริงๆ ส้มลิ่มคือมะม่วงกวน คือไม่เหนียว ไม่มีน้ำตาล ไม่มีวัตถุกันเสียค่ะ แล้วเมื่อกี้พี่เขาบอกมาว่า แยมตัวนี้ค่ะ แยมของ ทางคันทรีโฮมรีสอร์ทเนี่ยค่ะ ก็ถ้าไม่เปิดก็คือไม่เสียด้วย แต่ถ้าเปิดก็ต้องรีบไว้ในตู้เย็นนะคะทุกคน อยากลองไปซื้อกินแล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> ไปดูไลน์เอานะ ดูดู เห็นไหม เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ติดต่อไว้ให้ข้างล่างนะคะ หวาน อร่อย อร่อยจริงๆ มันรสชาติแบบ เออ มะม่วงจริงๆ <laughs> ก็มะม่วงไง แต่อร่อย แบบมันไม่ มันไม่ได้หวานจ๋าแบบไม่ได้หวานจนเลี่ยนอะ คือมันอร่อยจริงๆ ชิมเป็น แยมมัลเบอรี่ ก็คือลูกหม่อนนั่นเองนะคะ อันนี้ค่ะ คือแบบ ก้านยังติดอยู่เลยว่าเป็นหม่อนแท้ๆ อืม อันนี้แบบเหมาะกับการกินเล่นมาก สำหรับคนชอบกินหม่อน <laughs> อร่อยมากอ่ะ อันเนี้ย อันนี้อร่อยจริง จริงๆ สุดยอด เจ๋งมาก ชิม ต้องมาลองทุกคน อร่อยมาก พี่เขาใจดี <laughs> ไปเอามาให้ อร่อยมาก เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน การใช้ชีวิตของน้องชมพูสไตล์ slow life ในห้วยขาแข้งคันทรีโฮมรีสอร์ทนี้ เอ่อ อยากอยากมาเที่ยวละสิ ต้องมานะคะที่นี่แบบดีมาก บรรยากาศโคตรดีเลยทุกคน อยากให้มาสูดด้วยตัวเอง อยากให้มัน ดูด้วยตัวเองจริงๆ พูดแล้วก็หาว่าโม้ค่ะ <laughs> รีบมาเลยค่ะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เยาวชนจิตอาสา เติมยิ้มปันสุขด้วยนะคะ บ๊ายบาย บาย บาย บาย